หนึ่งเรื่องที่คนไข้ฟันซ้อนแล้วอยากจัดฟันต้องรู้ พอดีมีคนไข้ถามมานะคะ ว่าฟันซ้อนเยอะรับไหมรับนะคะ ไม่ใช่แค่หมอรับนะ ทีมแพทย์ก็รับค่ะ วันนี้เอาเคสทีมแพทย์มาให้ดูกันบ้างนะคะ ตอนแรกซ้อนแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าผ่านไป3เดือนก็คือออกมาแล้วให้ดู before after ชัดๆ ดูจากด้านบนจะชัดกว่านะคะ เคสนี้เป็นการถอนเพื่อจัดฟันนะคะ ก็จะถอนซี่หลังเขี้ยวแบบนี้นะคะ ข้างบนถอน2ซี่ ข้างล่างถอน2ซี่ จากตอนแรกที่ข้างบนซ้อนซ้อนแบบนี้นะคะ ก็จะออกมาเรียงเรียบสวยแบบนี้เลยค่ะ 3 เดือนเอง ให้ดูเคสทีมแพทย์ไปแล้วจะให้ดูเคสของหมอที่ซ้อนเยอะๆกันบ้างนะ อันนี้เคสของหมอนะคะ ตอนแรกก็คือซ้อนเยอะแบบนี้เลยนะทั้งข้างบนข้างล่าง ให้ดู before ด้านบนก็จะเห็นชัดกว่านะคะ ว่ามันซ้อนเกค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ตอนนี้ 13 เดือนแล้วค่ะ เรียงเรียบค่อนข้างดีเลย แต่เคสที่เป็นการแก้ฟันซ้อนเกนะคะ ถ้ามันซ้อนมากๆปุ๊บเวลาเราหมุนฟันกลับมาในลักษณะที่ตรงๆแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เหงือกที่ตอนแรกของเขาอะ่ะมันไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันหันด้านนี้ ทีนี้พอเราหันกลับมาตรงๆเนี่ยเหงือกมันไม่ได้ขึ้นมาตามเหมือนตรงตำแหน่งที่มันเป็นปกติค่ะ ก็จะเกิดเหงือกร่นแบบนี้นะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่า back triangle นะเนี่ยซึ่งเป็น complication ที่จะต้องเกิดขึ้นค่ะ เหมือนกับว่าส่วนมากจะเกิดได้เลยนะแบบเนี้ยแต่เหงือกร่นแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่ได้มีผลต่อการฟังก์ชันนะ สามารถใช้งานได้แต่เศษอาหารอาจจะไปติดได้ง่าย แล้วก็จะมีเรื่องของความสวยงาม ซึ่งการแก้ไขเนี่ยถ้าอยากแก้จริงๆ ก็จะดูเป็นเคสเคสไปนะคะ บางเคสอาจจะตัดฟันให้เล็กลงแล้วรวบชิด แต่บางเคสจะเกิดใหญ่มากเกินไป ก็อาจจะต้องอุดฟันหรือว่าทำวีเนียร์ค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย